มาสักทีในที่สุดก็มาสักทีนะครับคุณผู้ชมแมงมอส <laughs> แมงมอสเฮ้ยไม่ใช่แมมมอส Sneak Peek Showcase Blox Fruits นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ map นี้ไม่ทำการ spoil อะไรมาอย่างเนิ่นนาน สุดท้ายก็มาเป็นคลิปสักทีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมไปพอดูผลใหม่มันที่จะมาเนี่ยรู้สึกว่ามีไฟเลยนะครับคุณผู้ชมเว้ยโดนสองโอเคทุกคนแตกหนึ่งสวยพี่สวย เอาโดนสวยสวยตายไหมครับตายไหมครับเรียบร้อยค่าหัว 8M ฝั่งมารินจะไปเหลือ อยากมีแฟนให้ไปหา แต่ถ้าอยากได้ร้านเติมเกมดีๆหนา งั้นแวะมาที่นี่เลย ร้านสตาร์บัคร้านเติมเกมที่โคตรจะไว ได้ของทันใจภายใน 5 นาที และทางร้านยังมีบริการเติม Robux อีกด้วย เช่น ID Pass และ Gift Card ยังไม่หมด สายขี้เกียจหรือไม่ว่าง ทางร้านยังมีบริการฟาร์มสุดโหด ฟาร์มเพชรลงหอคอยอีโบตัวละคร Anime Adventure หรือ AFK ฟาร์มเพชร ฟาร์ม Star Pass map All Star Tower Defense ก็ยังมี และยังมีขายรหัสไก่ตันเริ่มต้นกับรหัสเทพอีกด้วย เยอะขนาดนี้แถมบริการดีต้องไปใช้กันแล้วที่สตาร์บัคสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์ร้าน แนะนำขนาดนี้อย่าพลาดกันเด้องั้นไปดูคลิปกันต่อดีกว่า ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ นี่เป็นการโชว์ผลช้างแมมมอสแบบเต็มๆนะครับคุณผู้ชมแบบโชว์ทุก skill นี้ เอาเรื่องจัดๆนะครับทุกคน เอาวะเอาวะมันดูไวนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวดูไปก่อนนะครับผมจริงๆพี่ก็แอบมาดูมาสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมว่า skill มันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราให้มัน run กันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่มีการแบบกระโดดขึ้นไปงัดด้วยแล้วก็เอางาทุบพื้นอย่างตึงนะครับมีคำรามใช่ไหมเดี๋ยวขอเปิดเสียงนิดนึงแล้วกัน โอ้พุ่งเข้าไปโจมตีพื้นแตกมีเอฟเฟกต์พื้นแตกด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันมีนานหรือยังนะแต่ว่าโคตรเฟี้ยวเลยว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องอะและก็มี skill ที่เหมือนจะเป็นแบบการแปลงร่างโดยสมบูรณ์นะครับผมรอบๆก็จะมีเป็นเหมือนเป็นแบบช้างรบมันจริงๆมันคือช้างแมมมอสนะครับคุณผู้ชมก็จะมีเป็นนงหนามด้วยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนสีด้วยป่ะพุ่งเข้าไปโจมตีเหมือนเดิมกระโดดแล้วก็ทุบพื้นเอางาทุบพื้นอย่างตึงแล้วก็ skill จะวงใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเกิดแบบแปลงร่างเป็นร่างนี้เต็มตัวนะครับผมเหมือนผลเสือเลยที่แบบว่าผลเสือจะเป็นการต่อยต่อยแล้วคำรามแต่นี่จะเป็นการแบบเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วก็แบบระเบิดพลังปะนี่ใช่ด้วยเหวี่ยงเหวี่ยงระเบิดน่าจะเป็น skill kick นะครับผมถ้าเกิดให้เดานะครับโอเคนี่คือหน้าตาของผลช้างแมมมอสนะครับคุณผู้ชมนี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมนี่ตรงข้างๆหมัด superhuman เลยนะครับแล้วก็ skill รู้สึกว่าจะมีทั้งหมด5 skill นะครับผมมี skill ที่1นะครับใช้แบตเตอรี่ตามนี้นะครับผมแล้วก็จะมี skill ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่1กันนะครับ skill ที่1 skill Z ใช่ไหม skill Z รอขอกดแป๊บนึงโอเค skill ที่1พอกดแล้วก็จะเป็นแบบช้างแมมมอสออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำ damage ไปข้างหน้านะครับคุณผู้ชมมาปึ้มประมาณนี้นะครับผมเหมือนปล่อยเป็นไม่ชัวร์มันคืออะไรนะครับแต่ว่าปล่อยเป็นพลังประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ skill Z นะครับ ต่อมา skill X นะครับคุณผู้ชม skill X นะครับผมพอกดแล้วก็โอเคเป็นช้างแล้วก็ทำการกระโดดขึ้นไปขวิดนะครับผมโดนศัตรูจะกระเด็นขึ้นฟ้านะครับคุณผู้ชมเป็นการพุ่งเข้าไปขวิดนะครับอย่างเฟี้ยวต่อมา skill C นะครับคุณผู้ชม skill C นะครับมันก็จะ โอเคเป็นการพุ่งเข้าไปเหมือนกันแต่ว่ารอบนี้จะตบลงพื้นแล้วก็กระเด็นขึ้นฟ้าป่ะคล้ายๆ skill X นะครับคุณผู้ชมเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็กระแทกกระแทกนี่ตบลงพื้นประมาณนี้นะจ๊ะและต่อมาเป็น skill F นะครับคุณผู้ชม skill F นะครับผมก็โอเคเป็นการชาร์จนะครับชาร์จแล้วก็ระเบิดหรือเปล่า ชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับผมพุ่งเข้าไปกระโดดโจมตีนะครับคุณผู้ชมชาร์จชาร์จชาร์จพุ่งเข้าไปกระโดดโจมตี โอเคประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าน่าจะกระโดดสูงเลยเดี๋ยวเราลองดูนี่ไงกระโดดบึ้มกระโดด <laughs> ขึ้นบนหลังคานะครับอย่างเวอร์ทุกคนพร้อมกับพอลงเนี่ยมันก็จะมี damage ด้วยนะครับคิดว่านะ skill V ก็เป็นการแปลงร่างนะครับผมเดี๋ยวเราลองข้ามไปดูตรงนี้ครับแปลงร่างซิอ่ะ skill V พอกด skill V ปุ๊บก็แปลงร่างนะครับแต่ว่านี่คือยังกระโดดอยู่ใช่ไหมกระโดดอยู่อ่ะกระโดดกระโดดได้สูงมากๆเลยอ่ะนี่คือโชว์เต็มที่นะครับผม skill V เดี๋ยวขออนุญาตเร่ง speed คลิปนะครับทุกคนให้มันรวดเร็วหน่อยนะครับ skill V บุ้มเป็นการแปลงร่างนะครับผมตอนที่แปลงเนี่ยเหมือนจะมีแบบเป็นเอฟเฟกต์ในการคำรามด้วยนะครับนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นหนามๆนะครับแล้วก็เหมือนจะมีหนามเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงป่ะอ่ะประมาณนี้นะครับ skill F เป็นการวิ่งวิ่งวิ่งฟิตแล้ววิ่งควิดวิ่งควิดวิ่งฟิตอะไรวิ่งควิดโดนโดนอุ้ยโดนโอ้โห skill น่าจะโกงมากเลยเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย skill ดูเหมือนน่าจะโกงมากเลยนะครับนี่คือ skill F นะครับผมอันนี้คือ skill คลิกหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้กดนะครับอ๋อเป็นการ dash ทุกคนเป็นการ dash skill dash นะครับน่าจะเป็น skill dash นะครับทุกคน skill Q นะครับผมเอาเลย <laughs> ตลกอ่ะเฮ้ยลงพื้นมาทำ damage ด้วยนะเนี่ยไอ้ช้างตัวนี้มันก็จะโกงเกินอ่ะอันนี้คงจะเป็น skill คลิกนะครับผมเป็นการควิดควิดควิดแล้วก็ระเบิดนะครับต่อมาเป็น skill Z นะครับทุกคน skill Z นี่ก็จะปล่อยพลังเหมือน skill Z ในร่างแรกนะครับแต่ว่าก็จะมีแบบไอ้เส้นเนี่ยเยอะกว่าเดิมครับคุณผู้ชมเป็น4-5 เส้นนะครับผม ต่อมา skill X นะครับคุณผู้ชมก็เป็นการพุ่งเข้าไปขวิดนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไวกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมพอแปลงร่างเนี่ยทุกอย่างมันจะรวดเร็วกว่าเดิมนะครับและ skill C นะครับผมก็ พุ่งเข้าไปเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอุ้ยแดดแดดแดด ทุกอย่างนี่คือดูรวดเร็วมากเลยนะครับ ส่วน skill F นะครับก็ยังไง skill F โอเคครับผมก็เป็นการพุ่งเข้าไปประชิดตัวประมาณนี้เลยนะครับทุกคน หลักๆก็ประมาณนี้นะครับนี่คือผลช้างแมมมอสนะครับคุณผู้ชมพอดูผลใหม่มันที่จะมาเนี่ยรู้สึกว่ามีไฟเลยนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาแบบ warm ฝีมือล่าค่าหัวกันด้วยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ล่ากันมาโคตรจะนานนะครับคุณผู้ชมหลายเดือนมากๆนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะกลับมาหาล่าค่าหัวกันนะครับโดยที่ก็แบบนี่นะครับผมเล่นเป็นสายดาบเล่นตามของที่มีแล้วกันนะครับรหัสนี้ก็ค่าหัวอาจจะน้อยแล้วก็ของอาจจะไม่ได้เยอะนะครับคุณผู้ชมผลปีศาจถาวรก็ไม่มีนะครับมีไม่ครบนะครับผมเนื่องจากว่ารหัสหลักโดนแบนนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปหา PVP กันดีกว่านะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะมีเป็น1หน่อนะครับคุณผู้ชม อุ้ยผลเสือด้วยอ่ะ VPN เป่าไว้หลุนไว้หลุนเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปใส่คนข้างหน้ากันเลยดีกว่านะครับรู้สึกจะอยู่กัน2คนนะครับมาเฮ้ยเอ็งรังเกียจเขามีทางสู้นี่หว่าเอ็งมาสู้กับคนที่ค่าหัวพอๆกันดีกว่าไหม โอ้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 นี่มันหมัดก็อตทูเม่นี่หว่าไม่เล่นนานนะครับคุณผู้ชมสกิลอาจจะหลงลืมกันบ้าง โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเรามาเล่นนอกสะพานดีกว่าเล่นบนสะพานแล้วมันที่แคบไปหน่อยเราไม่ถนัดถน่วงนะครับมานี่มานี่ ล่อมาล่อมาแล้วก็แดกเข้าไปจับอย่างนี้แล้วก็ skill บุ๊บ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  damage 6,000นะครับคุณผู้ชมชูชิตะก็ยังเป็นอีกหนึ่งดาบที่ยังโกงยังเกรียนเหมือนเดิมนะครับนี่ไม่ได้เล่นนานไม่มั่นใจว่าจะคิวได้หรือเปล่าแต่ก็เต็มที่แล้วกัน เดี๋ยวเราขับมาข้างนอกเขาอยู่ในข้างในสะพานน่าจะเล่น combo กับกีตาร์แน่เลยเพราะว่าน่าจะโดนง่ายนะครับคุณผู้ชม อะไรอะไรนม เฮ้ยโดนนะเนี่ยเอ้ยแต่มันติดโผล่เข้าไปมันไม่ได้นะครับเฮ้ยเองออกมาตรงนี้ได้ป่ะวัยรุ่นที่ในสะพานทำไมวะที่แคบๆเออ ตรงนี้อะดี เปิดเคน เราก็ไม่ล่าค่าหัวนานนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะเปิดเคนทีนี้ก็อาจจะเปิดเคนผิดก็ว้าวุ่นกันเลยนะครับ เอาไปก่อน2 2 2ที มาซุปต่อสวย โอ้ยเปิดเคนตึงอ่ะจริงๆเปิดเคนมันหลบง่ายนะครับหมัด superhuman เนี่ย เปิดเคนอาจจะหลบง่ายสักนิดหน่อยนะครับ เปิดเคนแทงแทงแทงอุ้ยโดนเคนแตกเคนแตก combo ตึงนะเนี่ย ขออนุญาตคาบูชายัดเอา skill ไม่ออก skill ไม่ออกนะครับเมื่อกี้โอ้ยมีคนเข้ามาแจมด้วยอ่ะเองค่าก็ห้าหัวไม่อันนี้นะเราได้ kill มาทุกคนไอ้คนนี้เวลก็ยังไม่ตันนะครับยังจะมาแจม โอเคงั้นขออนุญาตใส่สุดนะครับใส่หมดไม่สนลูกใครนะครับผม เขาเวลไม่ตันน่ะใช่ไหมถ้าเกิดดูไม่ผิดอ่ะเปิดเคนมาก่อน เออเดี๋ยวทำไมมาแรงวะเวลตันเหรอหรือเราดูผิดต้องเปิดเคนมาก่อน อ๋อเวลตันนี่หว่าโอ้โหดูผิดดูผิดดูผิดค่าหัว 30M เจริญพรละที่นี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่าหัว 8M นะครับแต่ก็น่าจะ 30M นะครับคิดว่าในฝั่งพาเลทนะแต่ว่าไม่เป็นไรชิลนะครับคุณผู้ชมชิลนี่ไม่ใช่เราชิลแต่ว่าเขาชิลนะครับกลับมาล่าค่าหัวในรอบหลายเดือนก็เจอตึงซะแล้วทีนี้อุ้ยต้องหลบมาก่อนมาทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนตุยนะครับ เอาตายแน่ฉันตายแน่ เรียบร้อยอะเฮือ ตาย ตายก็ไม่แปลกนะครับผมเจอคนโหดซะขนาดนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณผู้ชมแถมเราก็ไม่ค่อยได้ล่าค่าหัวด้วยนะครับจริงๆอยากเปลี่ยนหมัดมากเลยว่ะแต่ว่ามันอยู่โลก3นะครับเราก็ขี้เกียจไปด้วยเนาะทีนี้ก็แบบว้าวุ่นเลย ไอ้คนนี้มันเปิดคนมั่วนะครับค่าหัวเยอะแล้วไง คนสายฟ้านี่คือโคตรเกรียนเลยว่ะทุกคนพี่ว่า มัน hitbox มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับโดดมาก่อนเดี๋ยวขอเล็งแต่คนเนี้ยมา โอ้โหเปิดเอ้ยผลเงา ผลเงาคือใครวะ เดี๋ยวเอางี้แล้วกันใครรู้เอาคนนั้นแหละ ไม่สนละ ใครรู้เอาคนนั้นนะครับ ถ้าให้ต่อ combo เนี่ยคงต่อ combo ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการนัวเนียกันนะครับทุกคนถ้าเกิดไปต่อ combo เนี่ยเราจะเป็น skill นิ่งขาตานะครับต้องพยายามรีบเข้ารีบออก ปึ๊บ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 อุ้ยโดน2โอเคทุกคนแตก1ส่วนพี่สวย ต่อไปคนนี้ต่อเลย หมัดไม่โดนเปิดเผ่า Awakening V4 มาด้วยเป็นเผ่ามิงนะครับน่าจะเวอร์น่าจะตึงนะ ลำพังเรายังไม่มีเผ่า V อ่ะจับมาก่อน ไปไหนวะ หาไม่เจอ โหมันปิงเหรอทุกคนเซิร์ฟมันปิง เอาโดนสวยสวยตายไหมครับตายไหมครับเรียบร้อยค่าหัว 8M ฝั่งมารินจะไปเหลือกระดออะไรล่ะตายสิครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเอาคนนี้ต่อเลยนะครับวัยหลุนวัยหลุนแล้วตอนนี้ แทงแทงแทง อุ้ยทุกคนเกือบตายเฮ้ยเตนตรงนี้พี่ขอนะไม่น้อง ตรงนี้พี่ขอนะครับ ถือว่าพี่ขอโอ้ยโดน โอ้ย combo เอ็งจะเล่น combo นี้เหรอ combo one shot เหรอ one shot เหรอ เปิดเคนค้างมาเลยอุ้ย อันนี้มันเผ่า V4 ป่ะเนี่ย เผ่า V4 เยอะกันแท้ใช่ป่าวะวิ่งไวจังแล้วตัวก็มืดๆด้วยทีนี้เดี๋ยวขอจับให้โดนก่อน จับโดนปุ๊บยัดคาบูชาซะเลยนะครับ อ่ะ ไม่ต้องยัดละ หน้าตายแล้วโอเคสวยเป็นยังไงล่ะวัยรุ่นอ่ะโอ้โห 30M เต็มเซิร์ฟนะครับมาเดี๋ยวขอลองกับ 30M คนนี้บ้างดีกว่านะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์ให้พี่เจมส์กันด้วยนะครับน้องๆ จับมาก่อน เอาไป 4,000 damage เองก็จับที่ส่วนตึงเกินเฮ้ยแล้วใครเข้ามาอีก คนเดิมคนเดิมแต่จะแค้นกันนะครับผมแต่จะแค้นแต่ Jamemy เอาหมดไม่สนลูกใคร Jamemy เอาหมดไม่สนลูกใครเฮ้ยจริงๆเอ้ยได้คิวไหมเนี่ยเจมไม่ตาย ถ้าไม่ติด buff เยอะน่าจะไม่รอดนะครับอุ้ยกีตาร์มาพอดีถือว่าโชคดีนะไอ้หนุ่ม อุ้ยไม่ตายอีกเหรอ โอ้โหคนนี้นี่คือควรจะตายนะครับแต่ว่าติด buff นะครับทุกคนไม่งั้นน่าจะแห้งไปแล้ว โอ้ ไม่ก็ตายเองนะครับวัยรุ่นเจริญพรโอเคครับผมทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็เป็นสัญญาณที่พี่จะกลับมาล่าค่าหัวนะครับคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าเกมมันจะอัปเดตนะครับและเน็ตพี่กากจริงๆนะครับผมมันไม่ยอมเกิดให้ขอบคุณมากเอาเป็นว่าก็ปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เจมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะแบบไก่ไปหน่อยนะครับทุกคนเพราะไม่ล่าหัวมานานมากๆนะครับก็จะพยายามเล่นให้มันโหดแล้วกันแต่ว่าต้องไปทำให้เจ้าเผ่า V4 ก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวสู้คนในเซิร์ฟไม่ได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ